สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างนี้ครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามข้าวกูได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ ตั้งแต่คลิปที่แล้วคือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบพฤศจิกายนเนาะ ผมจะลดเพิ่มให้อีกห้าวันเป็นวันที่สิบห้าเป็นวัน deadline นะครับ ในรอบนี้ เพราะเนื่องจากว่าเขาเรียกว่าอะไรราศีหลังๆเนี่ยเขาได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่าราศีแรกๆจะได้สองครั้ง ดังนั้นเนี่ยเพื่อความยุติธรรมนะครับ ผมก็จะทำให้ให้ราศีหลังๆได้สองครั้งด้วยนะครับ แต่จะมากจะน้อยอันนี้ก็แล้วแต่วันที่กำหนดแล้วก็คือวันที่สิบห้านั่นเองครับ คือผมลดให้เดือนนี้สิบห้าวันเลยนะ ก็คือครึ่งเดือนเลยนะครับอ่ะอะไรประมาณนี้ต่อเนื่องกันด้วย คลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดกรรมในด้านดีหรือใน ที่ผมโพสต์ไปเนี่ยคือภพเรือนที่ดีภพเรือนที่ดีหมายถึงเรื่องราวที่ดีนะครับในดวงชะตาของเราที่ควรจะรู้แต่ถ้ายังไม่ได้ให้แก้ไขมันนะครับสำหรับคนราศีมังกรและลัคนามังกรเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ จุดกำเนิดตนุราศีมังกรอยู่ทางขวามือสุดนะครับก็คือราศีมังกรอยู่ตรงนี้ทีนี้เราจะไปดูที่ ซิมโบลนะครับหรือเป็นลักษณะของสัญลักษณ์ราศีกันก่อนแต่มังกรจะดูยากคือพูดง่ายๆว่าสัญลักษณ์ไม่ค่อยได้บอกอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ผมบอกอย่างหนึ่งว่าราศีมังกรใช้อัมพุนะครับไม่ได้ใช้ปัสสาวะเนาะปัสสาวะจะมีราศีเมษราศีพฤษภราศีสิงห์นะครับส่วนปัสสาวะจะมีราศี มังกรราศี พิจิกและก็ราศีกรกฎนะครับคือสาม อัมพุกับปัสสาวะจะมีสามแล้วก็มีนาระมีห้าแล้วก็มีกีตะหนึ่งเนาะก็เป็น สิบสองนะครับอ่ะประมาณนี้ อ่ะหนึ่งสองสามนะครับปัสสาวะอ่ะเขาเรียกว่าอัมพุอัมพุคือธาตุน้ำก็คือราศีกรกฎราศีมีนและราศี มังกรแต่ว่าราศีพิจิกเนี่ยเขาเป็นกีตะถึงจะเป็นธาตุน้ำก็จริงจะเป็นกีตะนะครับกีตะแปลว่าแมลงมีอยู่ราศีเดียวนะครับมันจะมีอะไรแปลกๆนะราศีพิจิกเนี่ยเพราะว่าเป็นราศีเดียวเนาะอ่ะอัมพุของเรามังกรจึงเป็นอัมพุเพราะว่ามันแยกไม่ออกเพราะว่า ข้างบนเป็นปศุสัตว์ข้างล่างเป็นอัมพุนะครับปศุสัตว์แปลว่าสัตว์บก อัมพุแปลว่าสัตว์น้ำมันรวมบกกับน้ำด้วยด้วยกันนะครับเลยแปลไปได้ว่าตกลงเป็นเกณฑ์อะไรแต่อย่างงนะ คือคือใครใครที่เป็นนักพยากรณ์เนาะอย่างงงว่าราศีมังกรเป็นธาตุดินนะอ่าแต่ทำไมเป็นอัมพุอย่างเงี้ยอัมพุคือธาตุน้ำคืองงใช่ไหมอะไรประมาณนี้แต่ตามจริงอ่ะมันมีกฎข้อยกเว้นเยอะครับมังกรเป็นธาตุดินแต่ก็เป็นอัมพุได้อะไรเงี้ยครับคืออย่างใครที่เกิดวันพุธราหูครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีถูกไหมแต่ โบราณเขาบอกว่าไม่มีกาลกินีครูบาอาจารย์กลัวเสียคือคือครูบาอาจารย์จะเสื่อมเสียคือโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเป็นหนักนะเป็นมากด้วยคือแบบไม่ให้มีกาลกินีคือวันเกิดวันพุธกลางคืนคือไม่มีกาลกินีในดวงชะตาเป็นวันที่โชคดีที่สุดเหรอ แล้ว แต่ดาวจรเอานะเออก็งง <laughs> คือแบบงงอ่ะคืออันนี้ก็เหมือนกันคือแบบมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะแต่แต่ผมเข้าใจเพราะว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดให้เป็นรูปลักษณ์แบบนี้เป็นอะไรแบบนี้แต่มันก็มีกฎข้อยกเว้นเยอะครับอาจารย์ผมบอกว่า โหราศาสตร์ไทยอ่ะเป็นอะไรที่ดูเหมือนตายตัวนะอย่างราศีตายตัวแต่ว่าดวงดาวไม่ตายตัวอ่ะมันวุ่นวายไปหมดอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยวิชาโหราศาสตร์จึงทายาก ค่อนข้างยากนะครับแต่สำหรับผมว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าจะเจาะลึกเนี่ยก็ยากอยู่เพราะว่าเราก็ไม่ได้เรียนขั้นสูงขนาดนั้นเราเรียนอยู่แค่สองปีผมเรียนแค่สองปีผมก็มาทำเลยนะครับอ่าหรือรับรับดูดวงส่วนตัวเลยอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะจบนะครับทีนี้เรามาดูที่ ราศีมังกรคือนิสัยบ้างนะครับมีสองอย่างเด่นๆก็คือชอบใฝ่อำนาจ มังกรเนี่ยเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เก็บกดนะครับกดดันตัวเองด้วยอยากให้ตัวเองยิ่งใหญ่คือมังกรนะครับเข้าใจปะมังกรก็คือตามจริงโหราศาสตร์ไทยจะเรียกว่างูใหญ่นะครับก็ตามตำราพรหมพรหมชาตินั่นแหละครับก็คือ งูใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นทางโหราศาสตร์ไทยสมัยก่อนเขาจะเรียกว่ามกรนะครับอย่างอาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญเนี่ยที่เป็นหัวหน้าสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเนี่ยนะครับก็อาจก็อ่านว่ามกรนะครับแต่ถ้าเป็นอินเดียหรือฮินดูโหราศาสตร์คัมภีร์พระเวทเนี่ยเขาจะเรียกว่ามะกะระนะครับคือสระอาหมดเลยมมากอไก่รอเรือเนี่ยอ่านว่ามะกะระนะครับอะไรประมาณนี้รวมๆกันเป็น มะกะระหรือมะกรหรือมังกรนะครับก็อ่านได้ก็เพราะว่ามกรก็ได้ไหมครับอ่าอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าภาษา อินเดียมักจะมีสระอะซ่อนเยอะมากนะครับอย่างภารตะอย่างเงี้ยครับก็มีเยอะนะเนาะ คำว่า ภารตะลองไปดูสระอะเยอะมากแต่มีรัดรูปด้วยอะไรเงี้ยครับ คือคือหมายถึงว่าคำพูดเนี่ยมีสระอะแต่หมายถึงตัวเขียนไม่มีนะเขาเขียนติดกันเลยเออมันแปลกตรงที่ว่าภาษา ของอินเดียเนี่ยมันจะเป็นภาษาที่ติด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 กันแล้วอ่านแยกอย่างเงี้ยครับก็คงจะยากนิดนึงเพราะเราไม่คุ้นเคยเนาะของเราอาจจะมีคำสมาสนธิอะครับมันก็เลยทำให้ควบเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อที่อีกจุดหนึ่งคือเป็นคนใฝ่อำนาจเป็นคนที่ต้องการความยิ่งใหญ่นะครับคนมังกรเนี่ยก็มังกรเนี่ยสะเทินน้ำสะเทินบกหมายความว่า คือมังกรเป็นสัตว์ทิพย์เป็นสัตว์ที่อยู่ทั้งบน สวรรค์ก็ได้อยู่บนดินก็ได้อยู่บนอยู่อยู่ในน้ำก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยมังกรเป็นสัตว์เทพพิเศษนะครับหรือเขาเรียกว่างูใหญ่ก็ได้งูใหญ่อยู่ทั้งบกและน้ำได้เหมือนกันนะครับดังนั้นจึงทำให้ ราศีมังกรเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะต้องการความยิ่งใหญ่ ให้สมกับฐานะของตัวเองนะครับอ่ะคุณดูสิพญานาคอ่ะเขาก็ต้องการความยิ่งใหญ่ใช่ไหมเขาต้องการคือเขามีทรัพย์เยอะเขาก็เลยต้องการความยิ่งใหญ่จำไว้ว่าคนมีทรัพย์จะต้องการความ มีอำนาจคนมีอำนาจจะต้องการทรัพย์มันจะสลับกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นของคู่กันก็คืออาทิตย์กับศุกร์อาทิตย์คืออำนาจหรือความโดดเด่นก็ตามนะครับดาวศุกร์คือเงิน มีเงินแล้วต้องมีอาทิตย์ก็คืออำนาจพอคนมีอำนาจแล้วก็ต้องมีเงินถูกไหมครับเพื่อจะมาเสริมอำนาจของตัวเองอย่างเงี้ยครับ มันเป็นของคู่กันดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกคนที่จะคิดจะยิ่งใหญ่จะทำอะไรแต่อย่าทำผิดก็แล้วกันเข้าใจไหมครับคุณจะยิ่งใหญ่ก็ยิ่งใหญ่ไปอย่าทำความผิดเพราะจักรวาลนี้ไม่ชอบคนนิสัยไม่ดีหรือคนเลวนะครับเขาชอบคนดีเพราะว่า แต่ตามจริงอ่ะโลกนี้ก็เอื้อให้กับเป็นคนเลวจริงๆนะเพราะว่าราหูไง โลกคืออังคารเงาคือราหู อ่านะครับด้านสว่างคืออังคารหมายถึงต้องดิ้นรนต่อสู้นะครับการฟันฝ่าทุกอย่างเพื่อจะให้รอดก็คือรอดตั้งแต่ครรภ์มารดาก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราไม่ดิ้นเนี่ยเราตายแน่อยู่ในท้องเนี่ยเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องดิ้นสังเกตดูนะลูกใครแบบจะโดนลูกถีบอะไรแบบนี้ครับก็เพราะว่าลูกดิ้นอ่ะแปลว่าเรารู้เลยว่าลูกเนี่ยเกิดแน่นอนคือพูดง่ายๆว่าไม่ไม่ได้แท้งอ่ะนะครับแต่บางคนเนี่ยคือนิ่งสนิทเลยครับคือแบบไม่เคยเตะเลยสักครั้งนู่นนี่นั่นไม่ได้แปลว่าจะไม่รอดนะครับแต่แค่ว่าเอ๊ะมันก็ น่าน่าคิดอยู่เนาะอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าลูกไม่เคยดิ้นเลยอะไรประมาณนี้ครับ แม่ผมผมเคยถามว่าผมเคยดิ้นไหมก็ก็เคยนะครับแม่ว่าเคยเคยดิ้นเอ่ออยู่สองสามรอบแต่ไม่เยอะครับแต่แค่สองสามรอบ อะไรประมาณนี้ ทีนี้ อ่ะจบแค่นี้ก่อนนะครับเรามาดูที่ภพที่ดีบ้างหรือกรรมที่ดีนั่นแหละครับให้เรานับจากตัวเองไปสี่ราศีจะเป็นเกณฑ์ลัคนาแต่เกณฑ์ลัคนาไม่ใช่มีแค่หนึ่งนะครับมีหนึ่ง สี่ เจ็ด สิบนะอ่ะนะครับหรือสี่ราศีแต่เราจะพูดแค่หนึ่งเพราะมันเป็นภพเรือนที่ดีจริงๆหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คือภพพันธุ คุณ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 ไหมคำว่าพันธุพันธุแปลว่าอะไรเอ่ย ถ้าเติมคำว่ากอไก่ double รอเรือมอม้าคือกรรม พันธุกรรมอ่านะครับ คือวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าพันธุกรรมแต่ในทางเอ่อเขาเรียกว่า ทางทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่าคนเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ อ่านะครับ กรรมพันธุอ่ะนะครับของเราจะเรียกว่ากรรมพันธุแต่ของ โหราเอ่อไม่ใช่ของ วิทยาศาสตร์จะเรียกว่าพันพันธุกรรมะนะครับ นี่ไงพันธุกับกรรมะมันเล็งกันเห็นได้ยังครับ พันธุหมายถึงครอบครัว ครอบครัวของเราอ่ะ เป็นคนชี้นำชะตาเราเพราะมาอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับเราตามอยู่เห็นหรือยังเราตามราศีเมษอยู่เราอยู่ราศีข้างหลังเนี่ยเห็นไหมครับเข้ามาทางนี้เด้อ ไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปทางนี้นะไปทางนี้นะครับ ก็อันนี้นำชะตาเห็นไหมครับมันอยู่ข้างหน้านะครับนับไปสี่เนี่ยมันคือข้างหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยคือข้างหน้านะครับเป็นเกณฑ์ลัคนาที่อยู่ข้างหน้าเราก็แปลว่า ชี้นำชะตาได้เราอยู่ครอบครัวสาช้ายังชี้นำเลยหมายถึงเพื่อน อาสังเกตดูนะครอบครัวจะชี้นำเราตั้งแต่เด็กเราเป็นคนยังไงครอบครัวเป็นคนสอนสอนให้ดีให้ชั่วอยู่ที่นี่นะครับคือคำว่าให้ชั่วหมายความว่าบางคนเป็นลูกโจร คือคุณเคยได้อยู่ได้ดูหนังละครเรื่องคมพยาบาทไหมครับ ผมว่าครึ่งหนึ่งเคยได้ดูอีกครึ่งหนึ่งคงไม่ได้ดูนะครับเขาเคยมารีเมคมาแล้วนะครับบางคนก็บอกว่ามันไร้สาระก็เลยไม่ได้ดูแต่เอาเป็นว่าเรื่องคมพยาบาทที่เป็นยุ้ยจิรนันท์เล่นเป็นเยเปียนะครับแล้วก็ อัมอัมพัชราภาเล่นเป็น อ่าไม่ใช่สิขอโทษอัมพัชราภาเล่นเป็นเยเปียแต่ว่า ยุ้ยจิรนันท์เล่นเป็นเยน้อยนะครับอ่ะก็น้อยเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนที่แบบไม่โกรธพี่ไม่โกรธอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเยเปียเนี่ยก็คือพยาบาทไงก็คมพยาบาทก็คืออ้ำเล่นลายเนาะตั้งแต่แรกๆก็คือเรื่องนี้แหละผมเคยดูตั้งแต่ภาคแรกละนะครับแล้วก็มาดูบน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร แต่ไม่ค่อยได้ดูอันที่มาทำใหม่นะครับเพราะว่าดูมันไม่มันเหมือนภาคแรกนะครับคืออ้ำเขาเล่นได้ดี อะไรประมาณนี้กับพี่หมวยสุภาพรนะครับเล่นได้ดีมากสองคนเนี้ยเห็นไหมเป็นลูกโจรนิสัยออกมาเป็นเหมือนโจรเลยครับคือแบบมันไม่ใช่นิสัยโจรขนาดนั้นหรอกแต่หมายถึงเป็นคนเหวี่ยงวีนเอาแต่ใจทำคิดร้ายอย่างเงี้ยครับมันไส้ดิษยาคนอื่นเขาเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย คิดดูว่า โจรมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้อะให้แบบ คือ แม่ก็แบบดุมากนะครับพี่หมวยเล่นแบบได้ดุมากร้ายมากนะครับก็คือ ไฟกับเยเปียนะครับแต่สุดท้าย แม่ก็ชนะนะเออคิดดูว่าแม่ยังชนะทั้งที่แก่กว่าเยเปียอีกอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมครับก็คือแม่พ่อลูกนี่เหมือนกันหมดเลยเพราะมันสืบทอดทาง สันดอนนะครับก็จะปะ พันธุเนี่ยมันคือครอบครัวคือสิ่งที่สืบทอดมาถึงตัวเราก็เรียกว่าพันธุกรรมไงก็คือ ดี เอ็น เอ คือยีนที่พ่อแม่ส่งทอดถึงลูกเข้าใจไหมครับจากปู่ย่าตายายส่งถึงพ่อแม่พ่อแม่ส่งถึงลูกมันเป็น กงกรรมกงเกวียนแบบนี้เข้าใจไหมครับบางคนเป็นโรคทาลัสซีเมียอย่างเงี้ยครับก็จะสืบทอดต่อให้กับลูกได้ก็คือเป็นเป็นแฝงอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีสองประเภทก็คือข้ามรุ่นเป็นเอ่อ รุ่นรุ่นพ่อแม่จะเป็นแฝงรุ่นลูกจะเป็นนะครับอะไรแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ย คือมีคนนึงอ่ะรู้จักนะครับเป็นเป็นทาลัสซีเมียเหมือนกันนะครับเพื่อนผมก็เป็นคนนึง คือเขาจะเป็นคนตัวซีดมากคือแบบเหนื่อยเพลียอ่อนแรงง่ายนะครับตอนที่เวลามี ประจำเดือนอันนั้นเป็นผู้หญิงเนาะแต่ผู้ชายก็เคยเจอนะครับ ก็เป็นโรคแบบเหลืองตัวเหลืองหมดเลยตัวผมก็ค่อนข้างขาวเหลืองนะครับแต่ว่าไม่ได้เหลืองซีดทั้งตัวขนาดนั้นแต่ก็ยังออกเหลืองอยู่เนาะประมาณนี้ ทีนี้ พันธุจึงมีความสำคัญตรงที่ว่าเป็นบ้านรถที่ดินได้ด้วยเขาเรียกว่าอสังหานั่นเองเนาะทีนี้เรามาดูที่ภพต่อไปคือภพสุภาสุภาเราเคยพูดไปแล้วคลิปที่แล้วแต่เราจะย่อนิดหนึ่งสุภาแปลว่าดีงามแปลว่ามงคลนั่นแหละครับ ราศีสุภาหมายถึง ผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนหมายถึงเราต้องมีผู้ช่วยเหลือนะครับมีผู้ใหญ่นะครับคอยช่วยเหลืออยู่ เป็นดาวพุธราศีกันหมายความว่า คุณต้องพูดให้เป็น คุณต้องรู้จักช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้างคือหมายถึงว่า เราช่วยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยเราเข้าใจไหมครับเราต้องรู้จักช่วยผู้ใหญ่ด้วยนะครับเพราะราศีกันเป็นราศีบริการหมายถึงต้องช่วยเขาด้วยนะครับ คือบางทีอ่ะเหมือนกับร่วมหุ้นด้วยด้วยกันเราก็คือเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเราก็ต้องทำ ผู้ใหญ่เขาก็ออกทุนอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ หมายถึงความสุขความเจริญความสุขสบายเป็นนามธรรมพันธุเป็นรูปธรรมเพราะจับต้องได้บ้านรถที่ดิน สุภาเนี่ยถึงจะเป็นผู้ใหญ่จับต้องได้ก็จริงแต่ในนามสุภาคือเขาเรียกว่านามธรรมนะครับสุดท้ายคือราภะก็คือเป็นนามธรรมเหมือนกันจับต้องไม่ได้โชคลาภเนี่ยหลายคนเนี่ยชอบเข้าใจผิดว่า เวลาดวงไม่ดีให้ไปทำบุญแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไร ทำอะไรอยู่อะไรแบบนี้ผมอยากจะเตือนหลายๆคน ชาวพุทธเอ่ยชาวไทยเอ่ย กำลังหลงงม งมคงกันอยู่ว่า คือไม่ได้ด่านะครับแต่เห็นแล้วมันแบบอืม นี่แหละคนคือเราต้องเข้าใจว่าเราต้องทำบุญตอนที่ ยิ่งต้องดียิ่งต้องมียิ่งต้องทำ จำไว้ว่ารวยอยู่ทำ คือคุณเคยเห็นเศรษฐีไหมครับเขาวิ่งทำบุญ สิบวัดสิบวาเนี่ยเห็นไหมครับ เขาเขามีตังเขาก็ทำบุญได้มากเห็นไหมครับแต่ตามจริงมันไม่เกี่ยวหรอกเขาว่ามากหรือน้อยเนี่ย แต่ถ้าทำบุญเอาหน้าได้แต่หน้านะครับจำไว้ดังนั้นเนี่ยทำบุญพอประมาณแต่ทำด้วยจิตศรัทธาแล้วก็ทำตอนดีๆยิ่งต้องทำเพราะเรามีเงินถ้าเราไม่มีเงินปุ๊บเนี่ยจะทำก็ลำบากแล้วทีเนี้ยเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปทำตอนเฉพาะตอนที่ลำบากไอ้ตอนมีเงินทำไมไม่ทำกันเข้าใจไหมครับที่ผมกำลังจะชี้แจงเนี่ย คืออย่าคิดว่าทำบุญตอนตกระกำลำบากแล้วบุญจะช่วยเรา เป็นความคิดที่ผิดเป็นความเชื่อที่ผิดผิด ความเชื่อที่ถูกต้องคือต้องทำสะสมจำไว้ว่าบ่อบุญของคุณมันเหือดแห้งแล้วบุญไหนจะมาช่วยคุณได้จริงไม่จริงต่อให้คุณทำบุญเติมเข้าไปแล้วมาคิดว่ามันจะเต็มหรอในเมื่อคุณไม่เคยทำบุญสักที ผมเนี่ยเคยเจอมากับตัวตอนเด็กนะครับพ่อแม่ให้เงินมาเฉพาะกินข้าว กินขนมก็คือห้ามห้ามไม่ต้องเหลือเก็บคือให้กินให้หมดแม่ให้แค่นั้นแต่ให้น้อยมากครับคือแม่ผมเป็นคนจำกัดเรื่องการเงินเสมอก็คือคือเขาอาจจะสอนลูกนะครับก็คือให้เราเท่านั้นปุ๊บ ได้น้อยกว่าคนอื่นเขาผมก็ต้องกินเก็บเงินพอทำบุญก็บาทหนึ่งบางทีก็ไม่ทำเพราะด้วยความแบบเราได้น้อยอะครับเราก็เลยไม่เหลือเงินจะทำบุญแล้วอะบางทีก็เออก็ทำดีกว่าเพราะว่านานๆทำทีก็บาทหนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ยครับคือแบบพอคิดไปถึงอดีตเนี่ยมันสุดๆจริงๆนะคือแบบเนี่ยตอนไม่มีตังค์มันเป็นแบบเนี้ยเห็นไหมครับทำได้ทีละบาทสองบาทเนี่ย อะไรแบบเนี้ยมากหน่อยก็ห้าบาทสิบบาทก็เคยทำบ้างแต่ว่าน้อยจริงๆส่วนมากจะบาทหนึ่งบาทหนึ่งอะครับแต่ก็เข้าใจว่าเด็กอะเนาะ คือนึกถึงบุญได้ก็ดีแล้วล่ะอะไรประมาณนี้เราก็ต้องคือผมจำได้เลยผมขอบคุณยายมากก็คือตอนที่ เขาทำวัดใหม่ คืออยู่บ้านนอกครับออกไปข้างนอกนอกนอกนะครับคืออยู่ในตัวเมืองแล้วออกไปอีกนะครับเรียกว่าบ้านนอกกันว่าได้เลยก็คือยายอ่ะตอนเด็กเนี่ยพาไปคือยายอยู่บ้านนอกอะครับยายอยู่แบบเขาเรียกว่านอกเขตเทศบาลแล้วกันเนาะอย่าเรียกว่าบ้านนอกเลยเดี๋ยวมันจะเป็นการเหยียดนะครับเอาเป็นว่าเขตนอกเขตเทศบาลไปไกลมาก ก็คือต่างอำเภอเลยอะนะครับทีนี้ยายก็เลยพาไปทำสร้างศาลาการเปลี่ยนแล้ว เอ่อเราก็เด็กเนาะเราไม่มีตังค์ยายก็ให้ตังค์เรานะครับกับพี่ชายคนนึงก็โยนลงไปคือมันจะเป็นหลุมที่ทำแบบวางเสาเอกหรืออะไรสักอย่างหรือไม่ก็ฝังลูกนิมิตสักอย่างครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นการสร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับก็คือ โยนเหรียญโยนทองโยนเพชรนะครับแล้วแต่โยนลงไปนะครับแล้วเขาก็จะถมเนาะอ่ะผมก็ได้เหรียญได้อะไรก็โยนก็คือเด็กนะครับไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่ว่าเรามานึกย้อนไป เออขอบคุณยายว่ายายพาทำบุญใหญ่มากเพราะว่าใครมาใช้ศาลาการเปลี่ยนนั้นน่ะก็จะได้บุญหมดเลยได้บุญตลอดตลอดที่มีศาลานั้นอยู่อะไรเงี้ยครับก็คือหรือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร โอโบสถวิหารนั้นอยู่ตลอดเนี่ยเจ้าแม่กวนอิมพันมือผมก็ได้ทำก็ช่วยเหลือพ่อกับแม่ไปก็คือช่วยกันออกนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีก็ช่วยๆกันออกนี่ครับ แล้วญาติเราเป็นประธานด้วยเราก็ต้องทำเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ก็เลยช่วยช่วยแม่ไปก็เลยเอาไปทำบุญอย่างเงี้ยครับก็มีชื่อสลักไว้ด้วยอะไรประมาณเนี้ย ก็ก็ดีใจว่าเออเราได้ทำใหญ่ๆเนี่ยสองครั้งละนะครับอะไรประมาณนี้ก็คือสร้างมาเป็นรูปเคารพเนาะโอ้โหองค์ใหญ่ที่สุดนะครับใหญ่มาก ใหญ่แบบ ตึกหกชั้นได้ครับสูงมากอืม ก็ก็ดีใจตรงที่ว่าเราได้ทำคืออยากได้บุญใหญ่แบบเนี้ยเพราะผมเป็นคนไม่ได้ค่อยเข้าทำบุญเท่าไหร่แต่เราทำทานบ่อยแต่คราวนี้เป็นบุญละนะครับอะไรประมาณนี้สมมติทำบุญแล้วบุญใหญ่แต่ว่าทานเนี่ยให้เรื่อยๆให้ทีละนิดแต่ให้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอะไรประมาณนี้ก็ฝึกทำทั้งบุญทั้งทานอย่าเลือกครับต้องทำทั้งหมดถ้าไม่อยากเข้าวัดก็ทำหยอดตู้กระปุกอ่ะตอนไปห้างผมชอบหยอดนะครับหยอดเท่าไหร่ก็หยอดไปไม่ต้องหน้าใหญ่หยอดแบงค์พันหรอกนะครับยี่สิบก็ได้ห้าบาทสิบบาทก็ได้มีเท่าไหร่หยอดเท่านั้นด้วยความจิตศรัทธา นะครับประมาณนี้อย่าทำแล้วเดือดร้อนทีหลังครับก็แล้วก็แชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ